มีความลับอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกทุกคน วันนี้ใครที่กำลังทำงานหรือใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจอยู่ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหน่วงหน่วงรู้สึกว่าทำไมมันยากทำไมมันต้องพยายามทำไมวันนี้มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราหวังเลย คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังมาผิดทางครับ เพราะวันนี้ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องของพลังแห่งการสร้างความสำเร็จ แต่ก่อนผมเองครับอยู่ในหมวดพยายามตั้งใจมากๆ และเครียดกับการทำธุรกิจกับการทำงานกับการใช้ชีวิต ทุกคนรู้ไหมว่าเงินมันเข้ายากมาก และมันสำเร็จยากมาก แต่เมื่อผมเข้าใจเรื่องคลื่นพลังงานครับ ความสำเร็จต้องการคลื่นพลังงานแบบ flow ครับ ต้องการคลื่นแบบง่ายๆ สบายๆ วันนี้คุณลองเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณใหม่ครับ เราก็คือคลื่นแม่เหล็กครับ เราลองเปลี่ยนมาทำงานแบบสบายๆ กฎแรงดึงดูดชอบความไม่เหนื่อย ชอบความง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่เป็นการปรับตัวเอง เป็นการทำงานแบบง่ายๆ สบายๆ ผมอัดคลิปแบบนี้ครับเหมือนกัน ระหว่างที่ผมอัดคลิปแบบเหนื่อยหนักต้องพยายามต้องอัดคลิปต้องมีคลิปกับผมเปลี่ยนคลื่นใหม่ครับ อัดคลิปเหมือนกัน แต่รู้สึกอัดแบบสบายๆ อัดแบบ flow flow อัดแบบง่ายๆ อัดแบบภาวะไหลลื่น ทุกคนเชื่อไหมว่าเนื้องานแตกต่างกัน ประสิทธิภาพแตกต่างกัน การทำธุรกิจของผมความสำเร็จก็แตกต่างกัน เงินก็เข้าง่ายขึ้นสำเร็จง่ายขึ้นทุกอย่างในชีวิตง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจำ key นี้ไว้ครับว่าสำเร็จง่ายๆ สบายๆ หากคุณชอบคลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ออกไปครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เป็นพลังให้กับใครอีกหลายๆคน